สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณบ่าย 2:30เป็นต้นไปคู่แรกนั้นก็จะเป็นผักบุ้งเพชรเกียรติเพชร พบกับทางด้านเพชรสิงห์ขอนสอสมานการเมนพิกัดน้ำหนัก 103 ปอนด์ คู่ที่2จะเป็นทางด้านทีมพระเบรกคอมแพคพบกับทางด้านมนต์พระการสิทธิเพชรฉลูกัณฑ์ พิกัดน้ำหนัก 101 ปอนด์ คู่ที่3คู่รองคู่เอกรายการวันนี้นะครับก็จะเป็นมวยมาเสริมแทน ซาเวียสอเดชพันธ์นักชกจากสเปนพบกับทางด้านมาวินศูนย์กีฬาห้วยตุ้ม พิกัดน้ำหนัก 135 ปอนด์ และคู่เอกรายการนี้ก็จะเป็นการ ชิงแชมป์นะครับเพชรพระเบรกคอมแพค พบกับทางด้านเพชรโฟกัสสิทธิทหารเอก พิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์นะครับนี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้ต่อไปมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกนั้นผักบุ้งมา 103 ปอนด์ต่อพิกัด เพชรสิงห์ขอนมา 105.6 ลดไป 2.6 ลดไปกิโลนิดๆนะครับ ทิมมา 101.2 ลดไป 0.2 มนพระการมา 101 ปอนด์ต่อพิกัด ซาเวียมาวินมา 135 ปอนด์ทั้งคู่นะครับเพชรมา 130.4 ลดไป 0.4 เพชรโฟกัสมา 130 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ นี่คือน้ำหนักมวยเมื่อเช้าแฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด @PK24 สิ่งดีที่ผมแนะนำ @PK24 เป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับ หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 0930050480 ผมพร้อมที่ให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับที่ตรงนี้ราคาเรทช่อง7 สีช่อง3ออมน้อยได้เปิดมาก่อนวันชก2วัน3วัน รายการศึกมวยวันรายการยอดฮิตเวลานี้เปิดมาก่อนวันชกเป็นอาทิตย์แล้วก็ทุกวันที่มีมวยก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก เราเข้าไปดูเข้าไปศึกษาไว้นะครับนำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทก่อนมวยขึ้นชก เราจะรู้เราเห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้ ว่าเรทไหลต่อไหลรองไปทางไหน ที่นี่ราคา100 ละบาท200 ละบาทเปิดให้เราดอกตัวบางทุนใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้ @PK24 ที่เราจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับต่อไปมาดูไม่รักไม่ชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรซ้อมทีมงานผู้จัด วันนี้ได้เปรียบครบวงจร เพชรสิงห์ขอนประเภทหนักแรงแต่วันนี้เหมือนมาเป็นบันไดให้เขาไต่ อยากได้เท่าไหร่จัดเอาครับวันนี้ผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรจะชนะได้ไม่ยาก อยากได้เท่าไหร่จัดเอา ผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรเปิดหัวมาทำทุนเรทอาจจะแพงหน่อยนะครับคู่ที่2ครับทีมพระเบรกคอมแพคเจอกับมนพระการสิทธิเพชรรู้กัน คู่นี้ต่อยกันมาหลายครั้งนะครับใกล้เคียงกันไม่ห่าง ทีมก็หนักแรงมนพระการก็เหนียวหนึบคู่นี้อยากลงทุนรองไปที่มนพระการ แพ้ชนะมีโอกาสพลิกมาเป็นต่อและมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วย วันนี้ผมชอบไปที่มนพระการครับหน้าลงทุนรอง คู่ที่2ครับซาเวียสเดชพันธ์หนักแรงจากสเปนเจอกับมาวินมาวินช่วงหลังนี้ฟอร์มสดประเภทหนักแรงทุกลูก ความมั่นคงดีหน้าเสือดีนะครับทีมงานผู้จัดก็ คุณเอกปัตตานี ให้ใช้สีเสื้อ วันนี้ไม่ห่างครับคู่นี้มีโอกาสลุ้นน้ำหนักทั้งคู่ใครพลาดเป็นล่วงเป็นหล่น ส่วนตัวผมยังชอบไปที่ซาเวียสอเดชะพันธ์ น่าลงทุนรองครับมวยคู่นี้ 50-50 ลงทุนน้อยได้เยอะมาดูคู่เอกรายการวันนี้ครับเป็นการชิงแชมป์เพชรพระเอกคอมแพค ชกกันมา4ครั้งเพชรชนะ1ครั้ง อีก3ครั้งหลังเนี่ย โฟกัสเป็นฝ่ายชนะมาเรทเปิดมาทางด้านเพชรเป็นต่อผมโอ้น่าลงทุนรองมากครับ เพราะว่าโฟกัสนี่ประเภทฝีมือดีฉลาดรวดเร็ว เพชรหนักแรงจะชนะได้ก็คือเบียดเบียดปลายปลาย ต้นต้นกินโฟกัสยากแน่รองไว้ที่โฟกัสไว้ มีโอกาสพลิกมาเป็นต่อก็ตัวบังทุนเราและมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วย วันนี้รองไว้ที่โฟกัสสิทธานเอกนะครับสรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นอยากได้เท่าไหร่จะเอาครับได้เปรียบครบวงจร ผักบุ้งเพชรเกียรติเพชร คู่ที่2รองไปที่มนพระการสิทธิเพชรฉลูกัน คู่ที่3รองไปที่ซาเวียสอเดชพันธ์และปิดท้ายรายการด้วยโฟกัสสิทธานเอก เป็นมวยที่น่ารองวันนี้ครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ